เอาละครับผมการแสดงเราสู่ช่องซิกไหนตอนนี้เราก็เกิดกับเกม Ninja Ultimate M อีกแล้วนะครับผมเกมนารูโตะมือถือมีภาษาไทยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปในระบบ Android แล้วก็ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผม Emulator LD Player Nox Player เนี่ยเล่นได้หมดเลยนะท่านผู้ชมนะ iOS ยังไม่สามารถเล่นได้นะฮะมาเดี๋ยวเรามาสอนหาทองกันหน่อยดีกว่านะครับผมก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันและสำหรับเพื่อนๆท่านใดเนี่ยที่จะเติมเงินนะครับผมเป็นสายสุลต่านอยากเติมเงินนะฮะ 1,000 บาทเกมนี้เนี่ยได้ 500,000 coin นะคุณดูนะแล้วตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นนะฮะบวกเพิ่มอีก 200,000 coin เป็น 700,000 coin นะผมใครอยากจัดจัดได้เลยหมดเขตสิ้นเดือนนี้นะฮะเหลืออีกแค่ประมาณ 8-9 วันเท่านั้นเนาะใครอยากจัดสามารถจัดได้เลยนะคุณดูนะ1 บาทจะเท่ากับ500 coin นะฮะเกมนี้เนี่ยคูณ500ทุกบัตรทุกราคานะผมไม่จำกัดจำนวนครั้งเนาะในวันนี้เสียงใสแจ๋วเลยนะครับผมนะเริ่มแบบอาการดีขึ้นมาแล้วนะฮะหลังจากเสียงแหบเสียงแห้งไปหลายวันมาเดี๋ยววันนี้มาสอนหาทองนะผมอย่างที่บอกไปเนาะว่าทางด้านของโหมดไหนนะฮะที่เราจะสามารถหาทองได้เยอะบ้างนะผมเดี๋ยวเริ่มจากการผ่านด่านก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมนั่นก็คือนี่ฮะโคโนฮะนะครับผมนี่ตรงนี้ข้างบนไอตัว อุจิวะนี่นะครับผมนะ นี่ ตรงนี้ได้เลย โอบิโตะอันนี้น่าจะโอบิโตะนะคนดูนะนี่ตรงนี้ฮะ เนี่ยอีก35นาทีจะ reset ละ มันจะสามารถลงได้2วันนะคนดูนะ2วันปุ๊บ reset 2วันปุ๊บ reset เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารีบเปิดศึกก่อนเลยก็แล้วกันนะคนดู คือตรงเนี้ยสามารถหาทองได้เยอะมากครับผม วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3-4 แสนทองนะคนดูอันนี้คือฉบับสายฟรีนะ เพราะมีคนสอบถามมาว่าสายฟรีเนี่ยสามารถอยู่ได้ไหมเนาะมันอยู่ได้ครับผมทุกเกมอยู่ได้ขอแค่อย่าไปเทียบกับสายเติมแค่นั้นพอ แน่ แต่ว่าสายฟรีอ่ะสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกไปเนาะมันจะไปตันตรงไอตัวหยกอัพขั้นนะครับผมนะหลังๆมันจะไปตันตรงหยกอัพขั้นนะฮะ แน่ ผ่านด่านไปเรื่อยครับผม ส่วนกิจกรรมอ่ะทางด้านของ การใช้ทองกิจใช้จ่ายมีคนดูถามว่า มันจะมาอีกไหมสำหรับกิจกรรมเนาะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะต้องไปถามทีมงานว่าจะมาอีกหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่อ่ะ มันก็น่าจะวนมาเรื่อยๆนะคนดูอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าที่เล่นมาหลายๆเซิร์ฟนะครับผมเพราะว่าเกมเนี้ยผมก็เล่นมาหลายเซิร์ฟแล้วแหละนะครับผมนะ มันก็วนมาอยู่เรื่อยๆนะครับผมนะตามกิจมันอะ วนมาอยู่เรื่อยๆนะครับผม แต่เซิร์ฟนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูไปก่อนก็แล้วกันนะว่าจะเข้ามาตอนไหนนะท่านผู้ชม มันจะไปได้ทองตอนจบนะครับผมนะตอนจบตรงเนี้ยเห็นไหมไอตัวกล่องเนี่ย หรือใครจะกดน้ำพุไปเลยก็ได้นะง่ายดีเห็นไหมเนี่ยกดน้ำพุไปเลยแล้วก็กดแบบ จะตีก็ได้หรือจะกดแบบร้านค้าก็ได้นะฮะ ให้มันผ่านได้เร็วที่สุดอะ เดี๋ยวเที่ยงคืนปุ๊บมันก็รีนะคนดูเที่ยงคืนปุ๊บมันก็รีแล้วก็อีกประมาณ2วันน่ะ มีเวลาให้อีก2วันน่ะ แล้วมันก็จะรีใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆ แน่ อันนี้เราก็กดไปเลย เนี่ยกดไปเลยอันไหนก็ได้นะครับผม เดี๋ยวพอไอ้ผ่านกล่องตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปผ่านด่านยากอีกกล่องหนึ่งนะครับผมนะ นี่ อันนี้คือผ่านเรียบร้อยเราก็เลือกบัฟครับผมแล้วก็เลือกกล่องได้เลย เนี่ยเห็นไหมรอบแรกมาเนี่ยได้700,000เอ้ยได้70,000นะก็ดูนะได้70,000แล้วก็ได้เนี่ยมา2.4 ล้านนะฮะแล้วก็ได้ของอัพขั้นมาด้วย10,000อ่ะแล้วต่อมาเราก็กดตรงนี้ต่อนะครับผมนะเดี๋ยวมาพอมาถึงตรงนี้เดี๋ยวมันจะสามารถ ให้เล่นอีกได้อีกรอบนึง มันจะให้เลือกโหมดเดี๋ยวจบรอบนี้ รวมๆวันละ 3-4 แสนนะคนดู รวมภารกิจ quest ประจำวันของเราด้วยนะ แน่ อันนี้ก็กดไปเลยแล้วก็เดี๋ยวกดน้ำพุนะครับผมจะได้ผ่านง่ายๆหน่อย ยิ่งใครที่พลังลบเยอะก็จะผ่านง่ายนะคนดูนะ ดาวตัวละครเยอะก็จะผ่านง่ายหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบ แทบไม่ได้ทำของเลยเนี่ยมันผ่านยากนะอันนี้บอกก่อน น่าจะผ่านได้แค่ด่านเดียวนะฮะ เนี่ยแล้วก็กดน้ำพุไป เด้งเลือด แล้วอันนี้จะเอาเป็นทหารรับจ้างก็ได้นะแล้วแต่เราหรือจะเอาเป็นของรางวัลก็ได้ถ้าใครอยากได้ของรางวัลก็เอาอันนี้เพราะว่ามันจะได้พวก เหรียญเงิน แล้วก็มี EXP ของนินจานะครับผมนะ แล้วก็ มันจะได้ประมาณ 2-3 อย่างอะคนดูเวลาเราตีชนะนะครับผม เนี่ยเห็นไหมขนาดผมนี่แบบ พลังโคตรเยอะนะคนดูเริ่มตีไม่เข้าแล้วตอนหลังๆเลเวลนินจามันอัพขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแรกๆก็ง่ายอยู่
妖遁妖怪の術。
เนี่ยเขาเริ่มตีเราแรงละ เนี่ยจะได้ของพวกนี้เห็นไหมได้ตังค์ได้เหรียญเงินเนี่ยที่ผมบอกแล้วก็ EXP นินจา แล้วก็ อัพป่ะ แน่ อ่ะ เลเวลเริ่มจะใกล้300แล้วเขาดู295ละเยอะสุด อัพขั้นไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค อู้ยังไม่ตายดูดิ damage แม่งแรงขนาดนี้ยังแบบ อยู่รอดอีก อ่ะแล้วก็กดข้ามไป damage โจมตี อ่ะเอาไปก่อน เด้งเลือด แน่เริ่มเจอเลเวล310แล้วครับผม ตึงขึ้นเรื่อยๆฮะ ถ้าใครปั้นตัวละครแค่แบบ 7-8 ดาวก็อาจจะสู้ยากนะผม ดีไม่ดีก็แพ้นะฮะตรงเนี้ย แน่ ไอตัวข้างหน้าไม่อย่างแข็งเลยเขาดูดิ ไม่ตายครับผม เนี่ยเลเวล110เอ้ย310เนี่ย งาบไปหนึ่งที โอ้ damage แทบไม่เข้าเลยว่ะคนดู หนาจัดครับผม อันตีไปลูก แล้วประเด็นคือมันเด้งเลือดได้ด้วยไงตัวนั้นอะ โอเคเรียบร้อยครับผมแน่ เนี่ยแล้วก็รับของไปเห็นไหมรอบนี้ก็ได้อีก 70,000 ก็เป็นเท่าไหร่ละ140,000แล้วคนดู140,000แล้วนะตอนนี้นะแล้วต่อไปก็เป็นการเลือกครับผมเนี่ยมันจะมีโหมด Easy กับโหมด Hard นะครับผมนะมันจะมี Easy กับ Hard ให้เราเลือกเราก็เลือกได้เลย อ่ะเราก็เลือกโหมด Hard ไปเพราะว่าของเรามันตึงอยู่ละ แล้วก็กดฟื้นฟูไปครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวไหนตายเราก็กดไอตัวไม้กางเขนนะแต่ของผมมันไม่มีตัวไหนตายก็เลยเอาบ่อน้ำพุนะฮะเนี่ยแล้วก็ตีไป มันจะมีพลังบอกอยู่นะแต่ของผมเนี่ยตีแบบ ตัว700,000อะไรอย่างนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่พลังน้อยก็ เลือกอันน้อยๆไป อ่ะเพิ่มเลือดให้มันหน่อยนะครับผมบัฟส้มน่าจะดีสุด แล้วก็น้ำพุไปฮะ เนี่ยมันจะมีพลังบอกอยู่เนี่ยเอ้ยไม่ใช่700,000ดิ7 ล้านนะครับผมนะเนี่ย7 ล้าน 1 7 ล้าน 3อะไรเงี้ยบางอันก็5 ล้านนะครับผม บางอันก็5 ล้าน แล้วก็หัวไปนะผู้ชม เลเวลเริ่มเป็น310หมดแล้วนะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครปั้นไว้หลายตัวก็จะดีหน่อยคนดู ถ้าดาวเราน้อยแล้วเราปั้นหลายตัวจะดีนะครับผมเวลามีตัวตายแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งมาใส่แทนอะไรเงี้ย แป้ง <coughs> ไม่ตายฮะเลือดปิ่มๆ โคนันมี2ชีวิตนะผู้ชม เหลือตัวเดียวฮะ โอ้โหโคนันยังไม่ตายดูดิโอเคเรียบร้อย เนี่ยแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆนะ พลังป้องกันอันนี้เราจะเอาไปทหารรับจ้างอะไรก็ได้นะสมมุติว่าถ้ามีตัวละครไม่พอเราก็เอานินจารับจ้างได้เลยนินจารับจ้างเนี่ยก็เหมือนมันให้เราเลือกนินจามาตัวหนึ่งอะแต่อันนี้น่าจะบั๊กนะครับผมนะเนี่ยน่าจะกดไม่ได้ต้องให้ใช้ตัวละครของเราอย่างเดียวแล้วก็กดไอ้นี่อย่างเดียวเลย เนี่ยไอตัวแบบทหารรับจ้างเนี่ยไม่มีให้ใช้นะฮะปั้นตัวเองอะง่ายสุด เพราะเกมนี้มันทำดาวง่ายอยู่อะไรใช้ไอตัว rank A ก็ได้นะ แล้วก็ไม่จำกัดธาตุด้วยนะครับผม สมมติว่าเราใช้ตัวหยินหยางอะไรเงี้ยเราจะใช้ธาตุดินน้ำลมไฟก็ได้เซิร์ฟนี้คือปั้นดาวง่ายอยู่ โอ้โหนารูโตะ and มินาโตะนี่แม่งออก skill เบิ้ลดีจริงๆเลยว่ะ คิดถูกแล้วที่ปั้นตัวนี้มานะครับผมนะ โอเค แน่ อันนี้เป็นตัวธาตุลมเราเอาออย่างเดียวเลย อคือเพิ่มให้ทั้งหมดนะฮะ นี่อันนี้9.4 ล้านแต่มันจะมีแค่ตัวเดียวแต่มันจะแบบถึกมากนะคนดู อันนี้7.9 ล้านอ่ะเดี๋ยวเอา9.4 ล้านไปเลยตัวลำตึงอยู่ละ ลุมสกรรมแบบตัวเดียวไปเลยนะคนดู แน่ นึกถึงซาบูสะแล้วก็ ย้อนวัยเด็กเลยนะคนดู ไอตัวนี้ออกตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับผม สมัยแผ่นซีดีอย่างตึงตัวนี้ ตีเข้าดอกละหมื่นนะวะคนดู โอ้โหดูมันติดพิษดิ เมื่อกี้คือพิษของ อินดานะคนดูนะ stack พิษโคตรเยอะครับผม โอเค ติด stun จากโบรูโตะท่านผู้ชม ออก skill ไม่ได้ฮะ เมื่อกี้เผลอเสียงดังไปหน่อยลืมไปเสียงเพิ่งหาย เดี๋ยวกลับไปเสียงเหมือนเดิมอีกช่วงนี้ต้องแบบว่าใช้เสียงน้อยลงกว่าเดิมนิดนึงนะคนดูนะ คิ โอเคเรียบร้อยครับผมแล้วก็ฟื้นฟู แน่ถ้ามีตายก็เลือกกางเขนไป9,100,000นะท่านผู้ชมโอ้โหทั้ง A ทั้ง B เลยว่ะ แล้วก็ มีทางด้านของซาสึเกะนะฮะแล้วก็คิมิโมโร่นะครับผม เฮ้ยไอตัวข้างหน้าคิมิโมโร่ไอตัวกระดูกอะผมจำชื่อไม่ได้ละโคตรนานเลยนะฮะตอนที่มันตีกับกาล่าอย่างมัน โอ้โหสายฟ้า
気をつけろ。気をつけろ。
คีไป4ตัว ออก skill เบิลครับผมท่านผู้ชม งาบไปหนึ่งที
目障りだ。
โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็รับของต่อครับผมเนี่ยจากตรงนี้เห็นไหมได้มาอีก 70,000 เป็นเท่าไหร่ละ 210,000 210,000 ทองคนดู 70,000 นะฮะคูณ3รอบ 200,000 กว่าเห็นไหมเดี๋ยวอีกประมาณ20 นาทีเนี่ยมันจะ reset นะฮะ เดี๋ยวมันจะ reset เดี๋ยวเราก็ลงได้ใหม่อีกนึกออกไหมเนี่ยก็ลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ได้ 200,000 แล้วใช่ไหมแล้วเราก็กดรับตรงนี้ครับผมตรงเนี้ย 10,000 เมื่อกี้ 210,000 ใช่ไหมก็เป็น 220,000ตรงนี้อีก 10,000 230,000 240,000 250,000นะฮะ 250,000 กับอีก 30,000 ก็เป็น 280,000 อันนี้แค่รายวันนะ 280,000 แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเรามากดรับตรงนี้ครับผม จากไอ้ตรงแน่ ตรงนี้ อันเนี้ย60อะที่ผมบอกไปรอบที่แล้วอะคือมันไม่ได้ได้แค่60นะ 280,000 แล้วเรากดรับตรงนี้ไปปุ๊บ แน่มาได้ 6,000 คนดู 6,000 ถ้าเรารับมา10 อันน่ะก็ 60,000 ละ นึกออกไหม คือวันหนึ่งอ่ะ 300,000 400,000 ทองเซิร์ฟเนี้ยหาง่ายมากนะฮะ ของเกมเนี้ยหาง่ายมากเนี่ยดูเรากดดิเท่าไหร่เนี่ย บางอัน 8,000 ด้วยซ้ำนะไออันที่120อ่ะมันจะได้ 8,000 ดูดิ ผมได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย นับแบบกลมๆเลยอะ5 10 12 22 27เนี่ยบางอัน 9,000 เห็นไหม27อ่ะ37ประมาณ40ตีไปกลมๆประมาณ40อ่ะเอา 6,000 อันนี้คือขั้นต่ำเลยนะมันมีทั้ง 8,000 9,000 นะ เอา 6,000 ไปคูณ40อันเนี้ย จะเท่ากับ 240,000 ท่านผู้ชม 240,000 ทองอันนี้คือขั้นต่ำนะแต่ถ้าเกิดว่าเรานับจริงๆอ่ะดีไม่ดีเนี่ยไอ้ตัว 9,000 กับ 8,000 มันเยอะมากดีไม่ดีอาจจะ 400,000 ก็ได้วันวันหนึ่งอ่ะ 400,000 ทองนี่คือแบบหาได้ง่ายๆเลยฉบับสายฟรี เนี่ย แล้วที่เหลือเราก็แค่มากด refresh ใหม่ แล้วอันไหนที่มันเป็น เนี่ยแบบนี้60อย่างเงี้ยแล้วก็กดส่งไป60คือมาได้ 6,000 นะคนดูเนี่ยแค่นี้เอง แล้วก็มาส่งเรื่อยๆไออัน30เนี่ยไม่ต้องไปเอานะมันได้น้อย เราเน้น60อย่างเดียวเนี่ย เนี่ยอันเนี้ย300 300เนี่ยก็จะได้เยอะหน่อย เราจะมากดแบบเร่ง speed เลยก็ได้นะครับผมแล้วแต่เรา เนี่ย120เนี่ย แต่เวลารีเนี่ย30เนี่ยไม่ใช่30นะคนดู ทีละ 3,000 นะฮะผมลองไปนับมาแล้วนะ refresh ตรงเนี้ย refresh หาไอตัว60เนี่ย คือมันใช้ทีละ 3,000 นะคนดู ถ้ารอบไหนได้หลายอันน่ะก็ถือว่าโชคดีไปเหมือนอันเนี้ยเห็นไหมรอบนี้ได้ Triple S ก็ดีไปนะฮะ แต่ถ้ารอบไหนที่มันซวยจริงๆได้แบบ30 30 30รีก็ เสียเปล่า เนี่ยแบบเนี้ยเสีย มันก็จะมีได้มีเสียนะฮะ เนี่ยอันเนี้ยไม่ได้เลยเนี่ยขาดทุนละ นะขาดทุน แต่บางรอบก็ออกเรียงกัน3อันเลยก็มีนะฮะ แล้วแต่รอบ เนี่ยแบบนี้ออก2อันเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ากำไรนะฮะเนี่ยอันนี้เอาออก2อันเห็นไหม เนี่ย แล้วที่เหลือก็แค่รอเวลาครับผม30นาที30นาทีก็มาเก็บ30นาทีก็มาเก็บนะฮะ เนี่ยหลังจากนั้นก็มากดตรงนี้ใหม่แต่ของผมเนี่ยกดหมดแล้วนะฮะรายวันนะ เวลาชั่วโมงเต็มก็มากดหรือว่าจะผ่านด่านก็ได้นะฮะผ่านด่านมันก็เป็นการเก็บแต้มเหมือนกันนะครับผม เนี่ย มันก็จะได้แต้มเพิ่มนะครับผมนะแค่นี้เองคนดูแต่ละวันพอเราได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอามาสุ่มหาตัว นะฮะมาสุ่มหาตัวละคร แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้แบบดวงซวยๆเกลือๆเลยก็ไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่ามันสามารถหาตัวละครได้จากตรงนี้ด้วย เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม สมมุติว่าเราอยากได้พวกนารูโตะมินาโตะอย่างเงี้ยหรือว่าอยากได้ทางด้านของอินดานะครับผมนะ เนี่ยเราก็มาแลกตรงนี้แค่นั้นเอง เพราะมันใช้ทอง นะมันใช้ทองเวลาเราสุ่มไอ้พวกเนี้ยสุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันจะได้ที่สุ่มอันเนี้ยมา เนี่ย ไอเม็ดแบบเนี้ยมันจะได้มาแล้วก็แค่เอาเม็ดแบบเนี้ยมาสุ่ม เนี่ยแล้วมันก็จะได้อันนี้มาอีกทีนึงนึกออกไหม นี่แค่นี้เลยคนดู อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับมือใหม่นะครับผมที่สอบถามว่าหาทองจากไหนทำไมได้เยอะจังนะคนดูนะอันนี้คือไม่ได้เสกหรือไม่ได้อะไรมาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคนดูทองเนี่ยคือมันหาได้ฟรีแต่ละวันเนี่ยมันหาได้เยอะอยู่แล้วถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคนที่เขาไม่ได้แบบเป็นสายเติมเงินอ่ะเป็นสายฟรีจ๋าๆทั้งหลายแหล่เนี่ยในเซิร์ฟของเราเนี่ยนะฮะเขาคงไม่12ดาวกันหรอกนะฮะ11 12ดาวกันหรอก หลายๆคนในเซิร์ฟนี้ก็ไม่ใช่สายเติมเงินนะเป็นสายฟรีเหมือนกันนะเนี่ยหลายๆคนเนี่ย คือเขาทำของเป็นครับผมเน้นขยันทำภารกิจเอานะฮะถ้าขยันน่ะก็ได้เยอะแต่ถ้าเกิดว่าขี้เกียจมันก็ได้น้อยนั่นแหละเนาะอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะคนดู